วัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ในเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ ก็เป็นเกมที่ผมค่อนข้างชอบเป็นเกม One Piece สไตล์ออกน่าจะเรียกว่าน่ารักกว่าเป็น One Piece จิ๋วจิ๋วนะครับ ผมก็เล่นมาได้เวล12แล้วนะครับ อย่ามาเล่นคือสาธิตให้ดูเลย เป็นเกมที่ผมชอบนะมันเป็นแบบ มุมมองแบบเนี้ย ก็เราจะมาเล่นเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ ก็ขอไลค์กำลังใจเพื่อเป็นการ ทำคลิปของผมก็แบบ เมื่อคลิปนี้อาจจะลงดึกหน่อยๆนะครับ ไม่น่าจะมีใครมาดูหรอก น่าจะได้ดูพรุ่งนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นโชว์ว่าเกม One Piece Treasure Cruise อ่ะมันเป็นยังไง อะไรเป็นไงความจริงมันก็สนุกเหมือน Epic Treasure เลยเว้ย ผมเริ่มจะชอบเกม One Piece Treasure Cruise เพราะตัวละครมันเยอะแล้วมันสนุกกว่าตรงที่ตัวละครมันเยอะเห็นปะเนี่ย แล้วก็เกม One Piece Treasure Cruise เนี่ย เคยมีกระแสดราม่าเกี่ยวกับ Epic Treasure ด้วยไปก๊อปรูปภาพก๊อปรูปแบบตัวละครของ Treasure Cruise Epic Treasure ความจริงอ่ะมันเป็นเกมไม่ถูกลิขสิทธิ์แต่มันสนุก นะครับ ตอนที่ผมยังไม่รู้จัก Treasure Cruise อ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะเนี่ย แต่พอมาลองTreasure Cruise มันก็หนุกกว่า เพราะว่ามันมีตัวละครเยอะไงมันมีหลายตัวโรเจอร์โอเด้งก็มีแล้วมันไง แล้วผมก็ชอบเกมสไตล์ตัวจิ๋วแบบพวกต่อสู้ต่อยต่อยต่อยบ้าบ้าบ้าคลั่งกันด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็หนุกมากเพชรผมก็มีแค่นี้เดี๋ยวเราจะไป สุ่มกันนะครับ ว่าเราจะได้อะไรนะครับ ก็ ตัวละครหลักที่ผมใช้เป็นสมูทตี้ชาลอตสมูทตี้โซโลเดส ทาวาการอเดส พัดคิด2 ปี เลลีนะครับเลลี ก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยล่วงหน้านะครับที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะกดแบบ5แล้วนะ ผมอยากได้ S มากเว้ยท่านผู้ชม ถ้าได้ S เนี่ยจะเป็นบุญตาเมฆมาลาบี อะไรก็แล้วแต่กันไกลผ้าไหมซาลาไปอะไรพวกนี้ อยากได้มาก มันต้องได้แล้วไหมมันต้องได้แล้วไหมไปกดไปหนึ่งทีจะใช้ประมาณ ผมกด แบบถูกๆนะครับ เพราะไม่มีของเยอะ แต่แค่นี้ได้เกลือ โอ้ผู้ชมเราได้เกลือไอ้เหี้ยเกลือเด็ก ไม่น่าได้อะเหมือนกูมาเสียเพชรฟรีๆนะผู้ชมนะ แม่งได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะท่านผู้ชมดูดิโอ้ยเชี่ย กูนี่อย่างชอบไอ้สัตว์ เจ้าลูกเล่นของ Treasure Cruise นะครับ ก็สนุกมากนะ ถ้าเขาเจอเกมนี้ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเว้ยมันจะเป็นเกมที่โคตรจะสนุกและโคตรจะมันมากๆ มาตาที่สองเลย ก็อยากให้เพื่อนๆเปิดโลกมาเล่นเกมใหม่ๆบ้าง เพราะว่าถ้าดูฟาร์มไม่มาผมก็จะไม่อัพคลิปเกี่ยวกับเกมนั้นก่อน เพราะว่า ผมค่อนข้างเบื่อแล้วคอนเทนต์เนี่ยเวลาผมนึกอะผมนึกคอนเทนต์ไม่ได้เลยสักคอนเทนต์อะ คือมันตันหมดแล้วอ่ะมันตัวใหม่ก็ไม่มีอัดอะถ้าตัวใหม่มีอัดแล้วก็อีเวนต์ตีบอสใหม่ๆมาเนี่ยผมได้ทำคลิปยาวๆแล้วแต่แบบ มันไม่มีอยู่แล้วอ่ะผมก็เลยเบื่อแล้วก็หาเกมที่มันเกี่ยวบอกใกล้เคียงเลยก๊อปปี้กันชัดๆนะฮะ ก็เลยแบบก็เลยเล่น Treasure Cruise มาแทนนะครับ แต่ Treasure Cruise ก็สนุกเหมือนกันนะ มีตีบอลตีมอสลงอะไรพวกนี้ลงดันลงกิวอะไรพวกนี้สนุกนะ แถมยังมีตัว แรด้วย หลายตัว นี่เกมนี้ทันสมัยแล้วก็มาลิขสิทธิ์แท้ด้วย Epic ไม่ใช่ลิขสิทธิ์แท้นะครับ จะหลงนะบางคนหลง คือว่า ลิขสิทธิ์แท้น่าจะต้องมาจาก Bandai ส่วนใหญ่นะฮะ ก็ Treasure Cruise เป็นลิขสิทธิ์แท้เป็นเกม Bandai นะครับ นั่นไม่ใช่ Bandai นั่นน่าจะเป็นค่ายเถื่อนมั้งไม่แน่ใจแต่เกมมันก็มันดี นะครับ ผมก็ไม่ได้จะมาเหยียดเกมว่าเราไม่ได้เหยียดแบบห้ามสนับสนุนค่ายเถื่อนนะไม่ใช่แบบนั้น มันก็ไม่ได้เกมเถื่อนนะหรอกมันก็มีมาตรฐานมีอย.มีอะไรพวกนี้แล้ว ก็เป็นเกมมาตรฐานแล้วนะมันก็ไม่ได้ค่ายเถื่อนแล้วเพราะถ้าลง store ไทยก็กลายเป็นเกมมาตรฐานแล้วนะครับ ก็ทำให้มันไม่ใช่แบบเกมยังไงอะตั้งมันไอ้สัตว์ควรอธิบายไม่ถูก เอาง่ายคือเกม Epic ก็น่าเล่นได้อยู่นะครับ ไม่ใช่แบบ วันนี้นะ Treasure Cruise ก็หนุกเหมือนกันนะอยากให้ท่านผู้ชมมาเล่นหลายๆเกมไง แต่ถ้าไม่ใช่เกมเดียวเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อไงเรามาเล่น Treasure Cruise กันบ้างเนี่ย Treasure Cruise ก็สนุกนะครับนี่เห็นปะตัวละครก็หาง่าย
ゆっくり寝てろ。目覚ましたらカゴは消えてる。
เปิดเพลง
ごちゃごちゃ言ってねえで黙って俺に従え。行くぞ。おりゃ。行くぞ。ぶっ飛べ。消えろ。
มาดูกันต่อเลยท่านผู้ชม แต่ผมว่าเกมนี้หลากหลายนะทั้งมีชาชาหลบสมูทตี้อะไรพวกนี้ด้วย ทำให้มันแบบเพิ่มความหลากหลายในเกมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบายครับ